รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพร พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วงผู้บริหารสพฐพบเพื่อนครูและต่อเนื่องด้วยช่วงดวงดีดีบนดอยโรงเรียนร้อยบนเกาะกับลุงต้นคนดอยสตายุวาดพิมายที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรส้มของโรงเรียนรัฐราชอุปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสามและช่วงแจ้งข้อราชการจากสพฐท่านจะได้พบกับวิทยากรที่มาให้ความรู้และอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวทางการศึกษาในประเด็นสำคัญต่างๆมากมายอาทิ การเตรียมความพร้อมแผนเผชิญเหตุโรงเรียนสระแก้วจังหวัดสระแก้วสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วโครงการปั้นครูพันธุ์ดีจุดความหวังการเรียนรู้โดยใช้สัญชาตญาณครูเป็นฐานสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสองโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการฟังและการพูดภาษาไทยเพื่อการสื่อสารสำหรับผู้ใหญ่บนพื้นที่สูงตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในห้าจังหวัดภาคเหนือโดยโรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอขุนยวมโรงเรียนบ้านห้วยมะบวบจังหวัดแม่ฮ่องสอนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งท่านสามารถติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ